พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อองค์แสน ณ เมืองสกลนคร ดินแดนเก่าแก่แห่งอีสานตอนบน มีสถานที่หนึ่งที่ผู้คนทั่วสารทิศเอ่ยถึงด้วยความศรัทธา นั่นคือ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ศูนย์รวมแห่งความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ และปาฏิหาริย์ที่สืบต่อกันมาหลายพันปี ตำนานเล่าว่า บนผืนแผ่นดินแห่งนี้ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ และพระโคตมะ เคยเสด็จมาประทับรอยพระบาทซ้อนทับกันไว้ จึงเรียกว่า เชิงชุม หมายถึง ที่รวมของรอยพระบาท และพระพุทธโคดมพุทธเจ้ายังตรัสไว้ว่า ในอนาคตกาล พระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายในภัทรกัปของเรา จะมาประทับรอยพระพุทธบาทที่นี่ เป็นองค์ที่ห้าในกัปนี้ พระธาตุเชิงชุม จึงกลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาแห่งลุ่มน้ำหนองหาน ผู้คนเชื่อกันว่าหากได้มากราบ จะได้บุญสูงสุดในชีวิต ช่วยปัดเป่าเคราะห์ภัย และเสริมดวงให้รุ่งเรือง เจริญในหน้าที่การงาน ภายในวัดยังประดิษฐาน หลวงพ่อองค์แสน พระพุทธรูปศิลปะเชียงแสน ปางมารวิชัย พระพักตร์เปี่ยมเมตตา ดวงตาท่านเหมือนมองทะลุใจผู้คน ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีผู้คิดจะซ่อมองค์พระ แต่ทุกครั้งที่ค้อนแตะต้ององค์ท่าน กลับได้ยินเสียงหัวเราะดังก้องออกมาจากในวิหาร จนทุกคนตกใจ หยุดการรื้อซ่อมทันที ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าล่วงเกินองค์พระอีกเลย ผู้คนยิ่งศรัทธา เชื่อว่าหลวงพ่อองค์แสนมีอิทธิปาฏิหาริย์ ช่วยคนที่ตกทุกข์ให้ได้สุข และสมหวังในสิ่งที่อธิษฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความรัก หลายคนที่มากราบ ต่างยืนยันว่าท่านให้จริง ใต้ฐานพระธาตุยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อกับเมืองพญานาคในบาดาล ในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง มีผู้คนพบเห็นแสงเรืองรองพวยพุ่งขึ้นจากผิวน้ำ มีแสงทองอร่ามงามตา เชื่อว่าเป็นบุญญาธิการของพญานาค ที่คอยปกปักรักษาพระธาตุไว้ไม่ให้เสื่อมสูญ บางคนมากราบแล้วฝันเห็นพญานาคน้อมเศียรถวายดอกบัว บางคนเห็นเป็นพระธาตุส่องแสงทอง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน พระธาตุเชิงชุม ท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ทุกวันนี้ไม่ว่าผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ความศรัทธาของผู้คนก็ไม่เคยลดน้อยลง ผู้ใดได้มากราบพระธาตุเชิงชุม และอธิษฐานต่อหลวงพ่อองค์แสนด้วยใจบริสุทธิ์ ก็จะได้รับสิ่งดีๆ และจะบังเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นในชีวิตแน่นอน เพราะนี่คือ ดินแดนแห่ง รอยพระบาทสี่พระองค์ ดินแดนที่พญานาคคอยคุ้มครอง และเป็นสถานที่ที่ศรัทธา สามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจของตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยครับ ขอบพระคุณครับ